สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวมาทำด้ามจับหินเจียไว้ใช้งานกัน เพราะว่าหินเจียบางตัวก็จะไม่แถมด้ามจับมาให้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มีไม้หนึ่งชิ้นนะครับ ไม้อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะ มีน็อตขนาดเกลียว เอ็ม สิบ นะครับ เพราะว่าหินเจียตัวนี้จะใช้ เอ็ม สิบ ส่วนมากจะใช้ เอ็ม สิบ แต่ว่าก็มีบางตัวที่ใช้ที่เล็กกว่านี้ มีสกรูยาวตัวหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ อ่ะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ อาจจะมีรอยตะปูบ้างนะ เพราะว่าเป็นเศษไม้ที่มีอยู่แถวๆบ้านนี่แหละ ท่านอาจจะหาไม้อื่นๆมาทำก็ได้ที่ลายสวยๆนะครับ ก็สามารถเอามาทำตามวิธีที่ผมสาธิตให้ชมนะครับ ง่ายๆเลยไม่ยากอะไร สามารถจับได้กระชับมือดีนะครับ เดี๋ยวไปเทสการใช้งานกัน หวังว่าน่าจะถูกใจนะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ